สวัสดีค่ะ Topsib พูดถึงรถยนต์หรูทุกคนคงเก็บรักษากันไว้อย่างดีในโรงรถใช่ไหมคะ บางครั้งพาหนะเหล่านี้ก็ถูกลืมไว้ในสถานที่ต่างๆเหมือนกัน โชคดีที่มีคนไปพบเข้า เราจึงได้เห็นกันอีกครั้งหนึ่ง แม้จะเก่าไปหน่อย แต่กลับมีมูลค่ามหาศาลกว่าที่คิดไว้ บางทีถ้าคุณลองเปิดประตูห้องเก็บของดู อาจจะเจออะไรดีๆแบบนี้บ้างก็ได้นะคะ เฟอร์รารี่ ที หกสิบห้า จี ที บี โฟร์ Daytona ถ้าพูดถึงเฟอร์รารี่เหล่าคนรักรถเป็นต้องตาลุกว้าว เพราะใครๆก็รู้ว่าเป็นรถสปอร์ตราคาสูงลิบ แต่อยู่ดีๆดันไปจอดนิ่งให้ฝุ่นเกาะอยู่ที่โรงนาซะอย่างนั้น หลังจากสืบไปสืบมา พบว่ามันถูกผลิตมาแค่ หนึ่งพันสองร้อย คันทั่วโลก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม และมีความเร็วสูงสุดถึง สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงทำให้คนรักรถตัดสินใจซื้อกันได้ไม่ยาก แต่คันนี้พิเศษเนื่องจากถูกออกแบบมาให้เป็นแบบ street ซึ่งเจ้าของคนแรกก็คือเพื่อนของเอนโซ เฟอร์รารี่ก่อนจะเปลี่ยนไปอยู่ในมือของมาโกโตะ ทาคาอิ ตัวแทนจำหน่ายชาวญี่ปุ่น ตั้งแต่นั้นมาแล้วก็ถูกจอดทิ้งไว้ในโรงนานนานกว่า สี่สิบ ปี แต่สภาพยังดีและโอเคอยู่ จนกระทั่งมีคนไปพบเข้า เราจึงได้เห็นรถยนต์ในตำนานกันอีกครั้งหนึ่ง และถูกนำไปโชว์ตัวในงานประมูล สนนราคาแล้วแพงหูดับ เนื่องจากมันอยู่ที่ราวๆ ห้าสิบหกถึงหกสิบแปด ล้านบาท นี่ยังไม่รวมภาษีนะ Mercedes-Benz สามร้อย เอส แอล Gullwing หากพูดถึง Benz ทุกคนนึกถึงรถหรูราคาแพง จอดอยู่ในโรงรถกันอย่างดีใช่ไหมล่ะ ก็แหมคันหนึ่งราคาไม่ใช่ย่อยเลยนี่นะ แต่ใครจะไปรู้หรอว่า อยู่ดีๆรถสปอร์ตรุ่นเก่าจะถูกลืมกับเขาได้เหมือนกัน แม้จะจอดนิ่งอยู่ในโรงรถสนาน แต่ก็ไม่ทำให้คนเจอผิดหวังเลย เพราะมีสภาพสมบูรณ์ ไม่มีสนิมเกาะ และยังไม่เคยรื้อเปลี่ยนอะไรเลยด้วยซ้ำ รุ่นนี้ไม่ได้แค่ดูเฟี้ยว และโฉบเฉี่ยวตอนเปิดประตูเท่านั้นนะ แต่ถูกผลิตเป็นคันที่ สิบสาม ของรุ่น และคาดว่าจะมีมูลค่าประมาณ สามสิบเก้า ล้านบาท ไม่รวมภาษี ซึ่งผู้โชคดีที่ได้ไปครองก็คือ บิล วอร์เนอร์ นักธุรกิจและผู้ก่อตั้ง งานแสดงรถยนต์คลาสสิก Amelia Island Concours โดยเขากล่าวว่าจะนำไปปรับแต่งให้ใช้งานได้อีกครั้ง คาดว่าอาจจะต้องใช้เวลานานกว่า สอง ปี และงบประมาณราวๆ สิบห้า ล้านบาท ขนาดอยู่ในโรงรถ ออร่ายังจับขนาดนี้ ถ้านำไปแต่งใหม่จะเฟี้ยวขนาดไหนกันเนี่ย Lola T ที สามสิบสอง หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เห็นโครงรถเก่าๆแบบนี้ หลายคนคงอยากจะโละเป็นชิ้นๆ แล้วไปขายเป็นอะไหล่เชียงกงให้รู้แล้วรู้รอด แต่ถ้าไม่อยากเสียใจทีหลัง ให้หยุดความคิดนั้นไว้ก่อน เพราะถ้าดูดีๆแล้ว มันคือรถแข่ง Lola T สามสิบสอง ที่โด่งดังมากในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เลยนะคะ ด้วยความเป็นรถฟอร์มูล่า เอฟ ห้าพัน และถูกปรับแต่งมาจากรุ่น ที สามร้อยสามสิบ มันจึงครองสนามได้ไม่ยาก แต่ก็นั่นแหละ แม้ว่าจะโลดเล่นมานาน ก็ใช่ว่าจะเป็นแชมป์ได้ตลอด เพราะอีก สอง ปีต่อมาที่ สามร้อยสามสิบสาม ก็กำเนิดขึ้น เลยทำให้มันต้องลาวงการไป แต่ความเฟี้ยวและคลาสสิกจึงเข้าตาคนยุคนี้เข้าอย่างจัง แม้จะอยู่ในสภาพเหลือแต่โครงแบบนี้ คนรักรถก็ยังรู้อดีตของมันอยู่ดี ถึงตอนนี้จะยังไม่ตัดสินใจว่าจะรับไปอยู่ด้วยหรือไม่ เชื่อว่าหากเห็นคุณค่า ต่อให้แพงหูฉีกขนาดไหน ก็คงอดไม่ได้ที่จะซื้อหาไปเป็นของตัวเองอยู่ดี Lamborghini Miura พี สี่ร้อย จัดว่าเป็นมรดกสุดเฟี้ยวและแพงได้ใจกันสุดๆไปเลย เพราะใครจะไปคิดแล้วว่าในโรงจอดรถปิดตายของบ้าน จะมี Lamborghini สวยหรูจอดทิ้งเอาไว้ด้วย แม้จะไม่ใช่รุ่นใหม่ แต่ด้วยดีไซน์สุดเท่และสีสันจัดจ้านขนาดนี้ มีหรือจะไม่เซอร์ไพรส์กันบ้าง ซึ่งรถคันสีส้มสดใสที่เราเห็นอยู่นี้เป็นของคุณลุงของบิลนิวสัน ที่คาดว่าคงซื้อไว้ใช้กันปกติแหละ แต่นานวันเขาคงไม่ได้อยากขับอีก จึงจอดไว้ในโรงรถนาน ยี่สิบเจ็ด ปี มีมูลค่าอยู่ราวๆ สามสิบเก้าถึงสี่สิบแปด ล้านบาท ไม่รวมภาษีนะ แม้จะอยู่ท่ามกลางข้าวของผุพัง แต่ลัมโบกินี่ของเขายังอยู่ในสภาพดีเวอร์วัง จึงนำมาแปลงโฉม และคืนชีพให้มันจนสวยหรูสมเป็นรถสปอร์ตในตำนานอีกครั้งหนึ่ง ถ้ารู้ว่าจะเจออะไรเจ๋งๆแบบนี้ ขอตัวไปถามคุณปู่คุณย่าก่อนนะคะ เผื่อว่าจะได้รถสวยๆ กับเขาบ้างสักคันหนึ่ง Shelby สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด Cobra อีกรุ่นที่ต้องยกนิ้วให้กันเลย กับรถเปิดประทุนสุดจ๊าบจาก Shelby ซึ่งตอนนี้ขอบอกว่าหายากมากๆ เพราะมันผลิตมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเลย โชคร้ายที่เจ้าของคนสุดท้ายเสียชีวิตซะก่อน จึงทำให้คอลเลกชันสุดเฟี้ยวเหล่านี้ถูกลืมหายไปซะดื้อๆ กว่าเพื่อนรักของเขาจะมาพบเขา ก็ปาเข้าไปเกือบ ยี่สิบหก ปีให้หลังแล้ว เมื่อเข้าไปสำรวจด้านใน พบว่าเชลบี้และเพื่อนๆของมันอยู่ในสภาพฝุ่นเกาะหนา แต่ยังดูดีมาก จนเหมือนกับสตาร์ฟเอาไว้ยังไงอย่างนั้น เนื่องจากจอดทิ้งนานไปหน่อย รถคันนี้จึงถูกพวกหนูๆเข้าไปจับจองเป็นที่อยู่กันบ้างแล้ว ซึ่งนั่นไม่เป็นปัญหา จัดการนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้ว ก่อนจะนำไปโชว์ตัวกับทาง Gooding and Company ด้วยความเท่ผสมกับความคลาสสิกอย่างลงตัว มันจึงถูกประเมินราคาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท ไม่รวมภาษีนะ หากคุณกระเป๋าหนักพอ จะจัดสักคันสองคันก็ได้นะคะ Ford Mustang Bullitt ใครเป็นแฟนภาพยนตร์สุดคลาสสิก แต่โคตรเท่อย่าง Bullitt น่าจะเคยเห็นคันนี้กันบ่อยๆ แม้จะไม่มีรูปร่างสะดุดตาอะไร ขอบอกว่ามันเจ๋งกว่าที่คิด ออกตัวกันทีนึง แรงแทบจะหยุดหายใจ แน่นอนว่าถูกใช้ในฉากบู๊ซะส่วนใหญ่ มันจึงถูกปรับแต่งใหม่ทั้งคัน แต่หลังจากถ่ายภาพยนตร์เสร็จกลับถูกขายให้กับพนักงาน Warner Brothers แล้วถูกส่งต่อไปเรื่อยๆ จนถึงเจ้าของคนสุดท้ายในปี หนึ่ง พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ด้วยราคาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ก่อนจะถูกทิ้งอยู่ในโรงรถ และถูกพบโดยชอนเคียนนัน ลูกชายของเขาในเวลา ยี่สิบ ปีต่อมา โชคดีที่พี่เขาเห็นความเท่ของเจ้านี่ตั้งแต่แรกเห็น จึงนำมาจัดการซ่อมแซม จนมันสามารถขับขี่ได้ปกติ และนำเข้าไปร่วมประมูล เพื่อให้เหล่าคนรักรถได้ยลโฉมและควักกระเป๋ากัน ซึ่งในงานนี้เขาก็ได้ขายออกไปด้วยราคาสูงถึงหลักร้อยล้านบาท ไม่รวมภาษีนะ rare item ขนาดนี้ แพงแค่ไหนก็ยอมจ่ายได้ค่ะ Bugatti Type ห้าสิบเจ็ด เอส Alta Rente จัดว่าเป็น rare item เลยก็ว่าได้ เพราะรุ่นนี้ทางบูกติเขาสร้างมาแค่ สิบเจ็ด คัน ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด นู่นเลย แม้จะเก่าเรียกพี่ แต่กลับมีความล้ำสมัย และดูดีมีรสนิยม จนสะดุดตาของเอิร์นฮาวนายกสมาคมนักแข่งของอังกฤษเข้า ก่อนจะถูกประมูลไปในที่สุด หลังจากนั้นรถคันนี้ก็ถูกเปลี่ยนเจ้าของเรื่อยๆ และมาถึงมือของดรฮาโลคาจนได้ หลังจากเขาเสียชีวิตลง รถคันนี้จึงถูกจอดนิ่งสนิทอยู่ภายในโรงรถ จนกระทั่งวันหนึ่ง ลูกชายได้เข้าไปทำความสะอาดแล้วพบเข้า ก็ถึงกับตกตะลึง ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอรถยนต์หายากกับเขาด้วย จึงนำออกมาสู่สายตาผู้คนอีกครั้ง ส่วนมูลค่าไม่ต้องพูดถึงเลย ของดีของหายากแบบนี้ ราคาจึงพุ่งทะยานไปเป็นหลักร้อยล้านบาท ไม่รวมภาษีนะ หลังจากการค้นพบครั้งนี้ทำให้ทางคณะกรรมการจัดงานแสดงรถยนต์สนใจเป็นอย่างมาก และหวังว่าเขาจะนำคุณปู่ทวดคันนี้ไปร่วมโชว์ตัวในงานด้วยเช่นกัน Porsche T ห้าสิบหก เอ หนึ่งพันห้าร้อย จี เอส Carrera Coupe ระดับ Porsche ทั้งทีไม่ว่าจะยุคไหนก็ไม่ธรรมดาทั้งนั้น ยิ่งเก่าก็ยิ่งเป็นที่ต้องการของนักสะสมกระเป๋าหนักอยู่เสมอ คันนี้ก็เช่นกัน เพราะมันมีทั้งความคลาสสิกและความแรงของรถแข่งมารวมกันอยู่ในคันเดียว ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นแบบสองประตู สี่ที่นั่ง ภายในบุด้วยหนังสีดำสวยหรู สีของรถเป็นบรอนซ์เงางาม และได้รับความนิยมยาวนานถึง ยี่สิบห้า ปี แน่นอนว่าเฟี้ยวง้อขนาดนี้ จึงไม่แปลกที่มันจะถูกเปลี่ยนมือไปเรื่อยๆ แต่น่าเสียดายที่เจ้าของคนล่าสุด ซื้อมายังไม่ทันได้ขับเลย ก็ต้องไปประจำการในกองทัพซะแล้ว ประกอบกับตัวเบรกไม่ค่อยดี จึงถูกปล่อยร้างไว้ในโรงรถตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นต้นมา โชคดีที่มีคนไปพบเข้า จึงถูกนำไปประมูลโดย Gooding and Company ด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท ไม่รวมภาษีนะ และอาจสูงกว่านี้ก็ได้ ถึงจะดูแพงเวอร์วัง แต่สำหรับคนรักรถแล้ว เท่านี้จิบจิบค่ะ Shelby Daytona หนึ่งเก้าหกสี่ ถ้าพูดถึง Shelby เราจะนึกถึงรถแข่งน่ารักปุกปิกกันใช่ไหมคะ บอกเลยว่าขนาดไม่ได้มีผลกับความเท่เลยสักนิด เพราะคันนี้เคยกวาดรางวัลรถแข่งใหญ่ๆมาแล้วหลายสนาม แต่เนื่องจากมีปัญหาเรื่องสมรรถนะเล็กน้อย จึงถูกขายต่อให้คนอื่น ก่อนจะมาตกอยู่ในมือของดอนน่า โอฮาร่าเป็นมือสุดท้าย เนื่องจากเธอรักมันมาก จึงแอบจอดไว้ในห้องเก็บของนานกว่า สามสิบ ปี ถึงจะดูเก่าเก็บไปนิด ด้วยระยะเวลาที่ผ่านไป มันกลับมีมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดเธอยอมส่งต่อให้กับเพื่อนของตัวเอง คาดว่าอาจมีมูลค่าสูงถึงหลักร้อยล้านบาท นี่ยังไม่รวมภาษีนะ แต่เรื่องยังไม่ไปถึงไหน โอโฮรากับเสียชีวิตกระทันหัน และด้วยราคาที่สูงขนาดนี้ จึงมีการยืนยันสิทธิ์ในการครอบครองกันอย่างดุเดือด ในที่สุดผู้พิพากษาได้ตัดสิน และยกรถยนต์คันนี้ให้กับเพื่อนของเธอไปค่ะ เงินถึงไม่พอ ต้องแต้มบุญดีด้วยนะ เฟอร์รารี่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า จี ที บี Long Nose Alloy ขึ้นชื่อว่านักสะสมรถย่อมไม่มีแค่คันเดียว ทำให้เฟอร์รารี่คันนี้เป็นหนึ่งในคอลเลกชันรวมกับเพื่อนๆอีกหลายคัน แต่หลังจากเจ้าของเสียชีวิตที่นี่ก็ถูกปิดตาย ขนาดเพื่อนบ้านใกล้เคียงยังไม่รู้เรื่อง โชคดีที่วอร์เรนแคมเบอร์เพื่อนเจ้าของรถยนต์เหล่านี้ไปพบเข้า จึงทำให้คอลเลกชันสุดเจ๋งเหล่านี้ได้ออกมาเจอโลกภายนอกอีกครั้ง แต่กว่าจะรู้ว่าที่นี่มีรถยนต์หรูมากมาย ก็ปาเข้าไปแล้ว ยี่สิบหก ปี แม้กาลเวลาจะยาวนาน แต่คันนี้ยังดูดี และเปิดประตูได้คล่องเหมือนเดิม ปราศจากสนิม แค่มีฝุ่นจับตามกาลเวลาเท่านั้น หากนำมาทำความสะอาด เช็คสภาพรถอีกนิดหน่อย ก็นำไปใช้งานได้เลย ส่วนราคาค่างวดอย่าให้พูด เพราะสูงเอาเรื่องเหมือนกัน อย่างน้อยสุดก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าจุดเก้า ล้านบาท ไม่รวมภาษีนะคะคุณ อาจจะดูโหดไปหน่อย ถ้ามองในแง่ความคลาสสิกหายากแล้วก็ ถือว่าไม่แพงเลยนะคะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ